สวัสดีครับเราเที่ยวคนเดียว อี พี นี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ก่อนจัดงานเคาท์ดาวน์สองพันยี่สิบสี่นะครับที่ไอคอนสยามนะครับเป็นอีกสถานที่ยอดนิยมนะครับที่คนนิยมมา เคาท์ดาวน์กันวันนี้คนเยอะมากครับวันนี้มอสยามรับ ปริญญานะครับที่โซนตรงนี้ครับก่อนหน้าเนี่ยก็คือจะเปิดให้ประชาชนนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาเดินถ่ายรูปนะครับ แต่ปัจจุบันไม่ได้แล้วครับปัจจุบันเนี่ยเป็น ร้านอาหารแล้วครับเขาเช่าพื้นที่ทำเป็น ร้านอาหารแล้วนะฮะ เราก็สามารถยืนได้เฉพาะโซนนี้ครับโซนฝั่งที่เป็นสตาร์บัค นะครับอย่างที่เห็นตอนนี้นะเมื่อกี้ผมอยู่จากด้านนี้ครับน่าจะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เดินลงมา ด้านล่างนะครับที่ไอคอนปาร์ค ที่ไอคอนสยามนะครับไม่ใช่ว่าใครจะมาร่วมงานเขาดาวก็มาได้นะเพราะว่าที่ไอคอนสยามเนี่ย เขามีการจำกัดจำนวนผู้ร่วมงานนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ไปติดตามได้ในเพจของไอคอนสยามนะครับเขามีการแจก e-ticket นะครับ จะเป็นบัตรโซนยืนนะนะครับวันละสามร้อยผมไม่แน่ใจว่าเขาจับได้แจกถึงวันไหนนะครับลองเข้าไปดูได้ ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยคือโห เวทีใหญ่มาก ใหญ่กว่าปีที่แล้วครับนี่นะทุกคนเวทียาวมากนะครับจากฝั่งนู้นนะฮะไกลๆเนี่ยยาวมา อีกฝั่งเลยนะครับมาถึงฝั่งนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับปีนี้น่าจะจัด จัดใหญ่กว่าทุกปีนะ สำหรับศิลปินนะครับที่จะมาในงานไอคอนสยามเคาท์ดาวน์สองพันยี่สิบสี่อันนี้ผมคงไม่ต้องบอกนะครับเพราะแฟนคลับเขาน่าจะรู้ดีนะฮะ ว่าใครมาบ้างนะฮะ ต้นคริสต์มาสจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่โซนเดิมนะครับก็ตอนนี้ผมเดินมาอีกฝั่งแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้โอ้โหคน เยอะมากนะครับวันนี้คนคึกคักมากนะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็น คนไทยเราเองนะฮะแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยปีนี้นะครับใครที่ไม่ได้มาเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยามเนี่ยก็สามารถชมสดนะครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับของไอคอนสยามเองนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะฮะหรือว่าทางฟรีทีวีนะครับที่เป็นทีวีดิจิตอลเนี่ย ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับถ้าเป็นทางโซเชียลทางไอคอนสยามเองนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะฮะถ้าเป็นผ่านทางฟรีทีวีนะครับก็ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มเป็นต้นไป ฝั่งด้านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่จะเดินทางมาเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยามนะครับถ้ามาโดย บี ที เอส เนี่ย นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานีกรุงธนบุรีนะฮะหลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนรถนะครับต่อ เป็นรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับต่อรถมาลงที่สถานี เจริญนครเอาเป็นว่าที่ไอคอนสยามนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเราเที่ยวคนเดียว อี พี หน้าผมจะไปที่ไหนแล้วเจอกันครับ